โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็ยืนยันค่ะว่าการบังคับใช้พรบจราจรทางบกฉบับที่ สิบสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ประกาศใช้ตั้งแต่แรกวันที่ ห้า กันยายนมาแล้วนะ จะมีการเพิ่มโทษแล้วก็ค่าปรับนะคะก็บอกว่าตำรวจนี่ไม่ได้ว่างต่างจากพี่น้องประชาชนค่ะแต่ว่าต้องการสร้างความตระหนักเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนแล้วก็ความมีระเบียบวินัยจราจรค่ะ โดยพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดค่ะท่านได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจข้าราชการตำรวจที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชมีพลตำรวจตรีส้มชายซื่อต่อตระกูลค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรทุกอำเภอมาให้การต้อนรับค่ะแล้วก็ในโอกาสนี้ค่ะพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรเนี่ยค่ะก็ได้กล่าวถึงผู้ได้กล่าวถึงการบังคับใช้พระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ สิบสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนเป็นต้นไปนะคะก็มีการเพิ่มข้อบังคับแล้วก็มีอัตราค่าปรับจากเดิมว่าตอนนี้ค่ะมีการเน้นย้ำให้ตำรวจเนี่ยค่ะประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนส่วนที่มีการปรับแล้วก็เพิ่มโทษนั่นค่ะเป็นความผิดที่เกี่ยวกับความปลอดภัยซึ่งก็มีการบอกแล้วก็รณรงค์กันมาอย่างยาวนานแล้วแต่ว่าประชาชนบางส่วนก็ไม่ได้ทำตามนะแล้วก็มองว่าในช่วงโควิดนี่แกเปรียบเทียบไปฟังพันนีว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมานี่แหละค่ะมีคนเสียเสียชีวิตเป็นจำนวนมากพี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือสวมใส่หน้ากากอนามัยเป็นอย่างดีแต่ว่าในขณะที่อันตรายจากอุบัติเหตุนี่แหละค่ะที่ว่ามีผู้เสียชีวิตมากว่าปีละหมื่นว่าคนเนี่ยเราใส่แค่ไม่ให้ความสำคัญในการใส่หมวกกันน็อกเออแกว่าปนันนะ
อืม นั่นเลย อืม อืมเพราะฉะนั้นข้อความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับอย่าประมาทปฏิบัติตามกฎจราจรจราจรยืนยันว่าการเพิ่มโทษปรับขาปรับนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ว่างตังนะจากการปรับนะแต่ขอให้ทุกคนตระหนักถึงความปลอดภัยบนท้องถนน
อืม
มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยจราจรทางจราจรนะครับฟังเสียงกันเลยครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมพูดเสมอ กลัวโควิดสวมแมสแต่ไม่กลัว อุบัติเหตุไม่สวมหมวกทั้งๆที่อุบัติเหตุจราจรเนี่ยปีปีหนึ่งก็เสียชีวิตเป็นหมื่นคนน่ะเยอะมากกว่าอีกด้วยบาดเจ็บสาหัสทรัพย์สินเสียหายบาดเจ็บธรรมดาอีกเพียบ ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ คือถ้าเราไม่โดนกับใครหรือญาติพี่น้องที่ขับรถไปแล้วคนเมาสุราหรือว่าฝ่าไฟแดงมาชนแล้วเสียหรือพิการอย่างเงี้ยจะไม่รู้หรอกว่าความเสียหายมันเกิดจากการประมาทเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนอย่าประมาทนะครับปฏิบัติตามกฎจราจรกฎหมายออกมาแล้วก็ทุกคนต้องรับรู้จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ก็ฝากเตือนไว้ก่อนช่วงนี้ก็บอกตำรวจแล้วว่าให้ประชาสัมพันธ์ให้เยอะครับเพราะเป็นหน้าที่อยู่แล้วเราไม่ได้ต้องการที่จะไป จับแล้วปรับแล้วเอาเงินรางวัลเลยแต่เราเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนเพื่อความมีระเบียบวินัยของการจราจรครับ
นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็บอกแล้วว่าฝากตำรวจนะช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับซึ่งแนวทางในการปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายตำรวจไม่ได้ยักได้ตั้งค่าปรับนะครับ
อืมค่ะ